หมายเอาบ่ ป๋า
โลละ แปดสิบ สองโล แสนหกเนาะ
เจ้าแหมซื้อแหมของเจ้า
บ่ อะไร
ผลไม้ อาจารย์บอกว่าซื้อผลไม้มานำ บ่ฮู้สิซื้อหยัง แล้วคนทองก็ส้มเขียวหวานแตงโมหั่นล่ะ
พี่โกหกอ่ะพี่บอกว่าเอาจักรยานไปด้วยโอ๊ย
ไอ้หน่วยจะบาทนี่จะกิบ
เจ้าพันอันเนี้ย สิมา
สิบห้าพัน เป็น เป็นน้ำหอมบ่
ข้าวน้ำหอม
ห้าพัน
เอ้าคืออันเจ้าคือว่าเอ้าจะขายเธอเบียดหมดเลยแต่บัดนี้เลย เลยไล่ส่งเขา
ถามเบิ่งซื่อๆ นี่ไอ้ตามันสิกินบ่เนาะ แตงโมเนาะซื้อแตงโมเอ้ยตา เด็กกิน ผักกาด
สวัสดีครับนี่ก็คือบรรยากาศข้างทางนะฮะ ตอนที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะฮะ นี่ครับสองข้างทางบรรยากาศทางนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ค่อนข้างเย็นนะฮะอันนี้ที่ผมออกมานั่งข้างนอกที่ หลังกระบะก็เพื่อที่จะได้ มุมกล้องสวยๆแล้วก็อาจจะได้ถ่ายแบบสองข้างทางให้มันสะดวกนะฮะทุกคนนี่ฮะอยากให้ท่าน เอฟ ซี เขาทุกคนได้เห็นนะฮะว่าฝั่งนี้เขาใช้ชีวิตกันยังไงเดินทางกันยังไงนะฮะ นี่ฝั่งนี้เขาจะเดินทาง นี่ฮะดูนี่ฮะ เนี่ยฝั่งขวานะฮะเนี่ยเขาจะวิ่งฝั่งขวานะครับทุกคนเนี่ย เขาจะสวนมาฝั่งฝั่งซ้ายนะ นี่นะฮะ นี่สองข้างทางเขาก็จะขายของแบบนี้อันนู้นดอยดอยนู้นสวยมากเลยฮะเป็นหินเลยนะฮะผาหินเลย นะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางนี่ก็ลูกสาวผมเองนะฮะ ไปไหนก็เอาติดตัวผมไปด้วยทุกที่ นี่นะครับ นี่ก็ให้ชมบรรยากาศทั้งที่ สองข้างทางนะฮะ แล้วก็ให้ชมว่าเอ่อการ เดินทางแล้วก็ ถนนเขาด้วยแล้วก็บ้านเขาด้วยนะฮะ ให้ทุกคนเขาได้เห็นนะครับ นี่นะครับบ้านทางนี้ก็ทรงจะประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับถนนก็จะแคบกว่าบ้านเรานะฮะ เนี่ย แคบถือว่าแคบมากเลยนะฮะอันนี้คือ อันนี้คือถนนหลวงนะฮะทุกคน นี่ ถนนใหญ่แล้วนะ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ จะใส่เพียงให้ทุก ท่าน เอฟ ซี เขา ได้ได้ได้ดูไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้วนะฮะทุกคน ว่าผมหนาวนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอยู่ด้านในแล้วนะครับ